ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้เราอยู่กับ Angels of Death Part ที่ 13 และตอนนี้เราอยู่ใน episode สุดท้าย จะจบแล้ว <laughs> มันจะจบแล้วมันจะจบแล้ว แต่ไม่ต้องพูดแล้วเพลง รู้สึกรำคาญตัวเองเหมือนกันนะเวลาที่พูดแบบ กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว กูรู้แล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรอุ้ยโทษ <laughs> คุณเป็นอะไรฮะ คุณเป็นอะไร ทำตัวรู้มากฮะ นี่ไม่ใช่นิสัยที่ควรจะมีรู้ป่ะ คุยกับตัวเองก็ได้เลย ไป ดูกันต่อ เดี๋ยว Zack อย่าไปทางนั้น พระเจ้า คิดสิคิด นี่เรทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ทำมืดไปแล้ว ที่นี่ดูเหมือนอยู่ข้างในบ้านจริงๆนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <coughs> ต่อไปฮะ อ้าว เลนิ่งไปแล้ว นี่เป็นอะไรไป เธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เหนื่อยละ อ้าว ไม่พูดไม่จา แสงมันไม่ยอมเปิด ที่ มันถูกเย็บเข้าด้วยกัน ฮะ แขนก็ถูกใส่นุ่น ปากกับร่างกายก็ติดอยู่ด้วยกัน เหมือนกับตุ๊กตาเลย Zack หยุดนะ Zack อะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็ไม่รู้ดังนั้นอย่าเพิ่งเดินไปรอบๆแล้วก็แตะของไปทั่วสิ หา Zack หยุดนะ Zack แล้วทำตัวแปลกๆแล้วตอนเนี้ย เธอจะเป็นบ้าเลยของแค่นี้ฮะ อะไร อะไรวะเนี่ย นี่มัน เหม็นจังมัน โคตรน่าขยะแขยงเลย Zack นี่ ได้โปรด ได้โปรด ฉันขอร้องละรีบฆ่าฉันเร็ว ฮะ แล้วจู่ๆก็พูดเรื่องนี้ทำไมวะ ได้โปรด เร็วเข้า เธอพูดเรื่องบ้าเลยอยู่เนี่ย แล้วทำไมฉันต้องฆ่าเธอตอนนี้ด้วย เรายังไม่ได้อยู่ข้างนอกเลยนะ แต่นั่นไม่ใช่สภาพได้ที่ฉันจะเห็นเวลาที่ฉันฆ่าเธอหรอกนะ แต่ หนังสือนี่ ฉันจำได้แล้ว มันเป็นคัมภีร์ พระเจ้าเกลียดคำโกหกและความไม่บริสุทธิ์ ได้โปรด Zack รีบๆฆ่าฉันก่อนที่นายจะรู้ไปมากกว่านี้ได้โปรด จากที่ฉันเป็นตอนนี้ฆ่าฉัน ได้โปรด ถ้านายเป็นพระเจ้าของฉัน นี่ เลิกทำอะไรว่าบ้าแล้วก็ตั้งสติเลยสิวะ <coughs> Rachel อะไรวะเนี่ย จู่ๆเย็นนั่นก็ ล้มลงไปอย่างนั้นเลย วันนี้เธออาจจะเหนื่อยแล้วก็ว่าเธอไม่ได้แล้วนะ แล้วเธอก็ทำตัวแปลกๆแล้วก็เร่งรีบอะไรก็ไม่รู้ บ้าเอ้ยทีนี้ก็มีหน้าตาสิ้นหวังอยู่บนหน้าเหรอ มันไม่สนุกเลยที่เย็นนั่นทำหน้าแบบนั้นกับฉัน พระเจ้าของฉันงั้นเหรอ อย่างนี้พูดดีกับฉันเหรอ เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย ตอนนี้มันทำให้ฉันกระวนกระวายไปหมดเลย นี่อะไร มันหล่นลงมาจากกระเป๋าของเรเหรอ เฮ้ยอ่านไม่ออกเว้ย มันมีรูปอยู่ซึ่งหมายความว่าเป็นนี่เป็นของฉันแล้วอีกอันนึงก็ของเรเหรอ หมายเลขมันดูก็ดูสมเหตุสมผลดี แต่ แม่งงั้นเราทำหน้าน่ารำคาญชะมัดเลย ว่า เสียงอะไร พอมาคิดดูแล้ว ฉันยังไม่รู้เลยว่าไอ้บัสไอ้แดดดี้บ้านนั่นมันไปไหนของมัน เสียงนั่น มันมาจากที่ที่ฉันเข้ามา มาเฉียมาฉี มันออกมาจากข้างนอกนี่ ฮะ ฮะ อ้าวไอ้ของเล่นนี่ทำเสียงแบบนั้นอยู่ ฟันทิ้งแม่งเลย บ้าเอ้ย เสียท่ากับของเล่นพันนี้มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ชะมัด ฮะ อะ ได้ผลด้วยจัดการเขาได้แล้ว ทีนี้ นายรู้ นายรู้หรือยังหรือว่าทำลายของไปทั่วมันไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกอย่างนะ โอ้ จูจู Zack อย่าตีประตูแรงขนาดนั้นสิ เดี๋ยวเรก็ตื่นมาจากการนอนพักหรอกแต่นี่ไอ้บ้า แย่หน่อยนะแต่มันไม่เปิดหรอกด้วยกำลังของนายน่ะ ประตูที่อยู่ตรงชั้นนี้มันค่อนข้างแข็งอะนะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะแดนนี่ ใช่ Zack ฉันจะเปิดให้ก็ได้แต่ไม่ใช่เวลานี้นะ ใช่ไหมล่ะ Rachel โอ้ฉันหวังว่า เธอจะเปิดดวงตาของเธอเดี๋ยวเร็วๆนี้จัง นี่ถ้าเธอแตะไปแต่เส้นผมเยอะได้แล้วก็แกตายแน่ มันจำเป็นต้องตะโกนขนาดนั้นก็ได้ Zack ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกนะ แต่ฉันว่าตอนนี้ฉันถือไพ่เหนือกว่านายนะ ความปลอดภัยของ Rachel และวิธีที่จะออกไปจากตึกแห่งนี้ อะไรอ่ะ ทีนี้ใช้สมองอันไร้ค่าของนายเพื่อจะคิดดูว่าฉันจะพูดอะไร ไอ้คนโง่ที่อ่านหนังสือไม่ออก ฉันจะให้คำใบ้กับนายแล้วก็ยื่นมือเข้าไปช่วยสักหน่อยไงล่ะ นายยืนอย่างพอใจอยู่ข้างๆเธอโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ที่แย่ไปกว่านั้น เธอยังต้องการให้นายเป็นพระเจ้าของเธออีก และนายก็ไม่ได้คัดค้านความคิดนั่นเลยสักนิดเดียว ไอ้บ้าเลิกพูดอ้อมค้อมแล้วพูดดีๆให้ฉันเข้าใจได้ละ ทีนี้ไปแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ซะ ชั้นนี้มีอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เยอะแยะเลย เดี๋ยวฉันจะให้นายตัดสินใจแล้วกันว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผู้หญิงคนนี้นะ ขึ้นอยู่กับทางที่นายเลือกนะ ฉันจะเอาพานายออกจากไปจากที่นี่ แซนส์ Rachel แค่นั้นแหละ นี่มันคำอธิบายแบบไหนกันวะ นี่ตื่นเดี๋ยวนี้นะเร เธอกำลังนอนพักอยู่แล้วก็ซ่อนเพชรเป็นงามเอาไว้ จนกว่านายจะรู้จักเธอ เธอก็จะต้องอยู่อย่างนี้ นี่ พอได้แล้วนะ บ้าเอ้ย รู้จักเธอเหรอ งั้นอย่างนั้นก็ต้องซ่อนความลับไว้เยอะแยะสิท่า อะไรสักอย่างเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็อย่างอื่นๆ เฮ้ยไม่มีประโยชน์ที่จะมานั่งคิดเรื่องนี้ บางทีอาจจะอะไรอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ถ้าเกิดฉัน พังที่นี่ทั้งบะพังที่นี่ทิ้งซะหมดเลย ยังไงเถอะ ฉันต้องไปที่นั่น ตัวที่เดินไปรอบๆ save ให้ save เวลา ฮะ What นี่มันอะไรวะน่ะ จงหลบไม่งั้นก็ตายห่า เฮ้ยจะอ้อเฮ้ยจะอ้อฮะฮะฮะเฮ้ยเออ ใครจะไปรู้ชีวิตมันเป็น <laughs> ใครจะไปหลบทันวะฮะ หึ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  รอดว่ะ <laughs> ที่นี่มันที่บ้าอะไรกันเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นอะไรขึ้นที่นี่ ที่นี่มีแต่ความตายในพริบตาเท่านั้นแหละ บ้าเอ้ยน่ารำคาญชะมัด โอเค ชั้นสอง ข้างหน้ากูไม่น่าไว้ใจเลย โอ้แล้วอะไรอีกเลยทีนี้ เหมือนเป็นไวท์บอร์ด แล้วก็มีอะไรเขียนอยู่ด้วย ทำอย่างนั้นฉันจะเขียนถ้าจะอ่านออกอย่างนั้นแหละ ฉันคงเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ได้รับแผ่นสีขาว นี่คืออะไร เฮ้ รอยเลือด นี่อะไรพิซซ่า หรือ Nintendo Switch <laughs> เออพิซซ่า นี่พิซซ่ามันทำมาเร็วที่นี่วะเนี่ย กินได้หรือเปล่า <laughs> นี่จะกินอีกกินไม่กิน ไม่กิน ใครจะไปกินพิซซ่าแบบนี้วะ แต่ฉันก็พูดบ้างไม่ได้เพราะว่าฉันหิวเหมือนกันเอากินก็ได้อะ ตายไม่ตายไม่รู้อะแดกก่อน อย่าพิษเอื้อร้อน <laughs> อะ โอ้โห ไอ้บ้าร้อนชิบเป๋งเลย นี่มันกับดักบ้าอะไรวะเนี่ย ฮะ อ้าว ประตูเหรอเงินใต้ดินเหลือสักอย่างเหรออ้าวมึงขึ้นชั้นบนมาไม่ใช่เหรอ มันไม่เปิด ฉันทั้งดันดึงตีหรือเตะเท่าที่ฉันทำแล้วแต่มันก็ยังไม่เปิดสักที มันล็อกเหรอ <laughs> จะต้องหากุญแจ น่ารำคาญเป็นบ้าเลย อุ้ย ทำพังซะแล้ว ไม่มีอะไรเลย ฉันไม่มีลมที่จะจุดหรอก ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำ ไม่หนาวด้วยซ้ำไม่มีอะไรอยู่ที่นี่เลย อ่า นี่อะไรไม่เปิด แถมก็แข็งเป็นบ้าเลย นี่ประตูนี่มันทำมาจากเหล็กเลื่อนอะไรสักอย่างเลยไง ใครจะไปรู้อะ ห้องน้ำนี่อะไร มีอะไรอยู่ข้างในด้วย เอามือใส่เข้ามาข้างในหรือไม่ทำใส่ดีวะ บ้าเอ้ย อี นั่นแหละมาได้รับกุญแจ ขยะแขยงเป็นบ้า ล้อกันเล่นเหรอกุญแจเหรอ ใครบ้าคนบ้าที่ไหนมันเอากุญแจมาใส่ไว้ที่แบบนี้วะ มือฉันต้องล้างหน่อยนะ ไม่มีน้ำออกมาด้วยซ้ำ ล้างอะไรนี่ไง นี่เป็นที่เดียวที่มีน้ำอยู่ มันสกปรกแต่ว่าก็ดีกว่าที่ให้มันมีอะไรเปื้อนอยู่ที่มือนะ เฮ้ What มีอะไรกัดฉัน นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไร ปลาเหรอถามจริง สำหรับปลาตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ถือว่าฟันคมเป็นบ้าเลย ดูเหมือนว่าปลาตัวเล็กพวกนี้มันไม่รู้ที่อยู่ของตัวเองในห่วงโซ่อาหารซะ จะดูเหมือนอาหารหรือไง นี่ดูมือฉันดิ มีเลือดซิบอยู่เนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าอย่างอื่นเลยวะ นี่บาร์ไม่น่าเกลียดเป็นบ้า ดูจบไปก็ไม่ช่วยอะไรไม่มีอะไรที่จะเห็นนอกจากฉัน นั่นเดี๋ยวเนาะโอเคไม่มีน้ำออกมาเนี่ยเครื่องซักผ้า นี่มันเครื่องซักผ้าเหรอถ้าเปิดได้ยังไงเนี่ย มีกุญแจแล้วใช้ได้ไหม ไอ้กุญแจที่พบในห้อง เราได้แล้วไม่ใช่ อ้าว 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 ใช้กุญแจ เออฉันไม่อยากจะแตะกุญแจนี่เท่าไหร่แต่มันก็ไม่มีทางเลือกอื่นละ เปิดแล้ว ลงไปข้างล่างเหรอ ลง อ่า ที่แปลกๆอีกแล้วเหรอเนี่ย ทีนี้ก็เป็นใต้ดินทุกๆอย่างมันซับซ้อนเป็นบ้า แล้วฉันจะไปหาอะไรเกี่ยวกับเยนนั่นได้ยังไง What? นี่มันเสียงสัตว์มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย รู้สึกได้ถึง สัตว์อีกฝั่งหนึ่งของประตู นี่มาไร Oh my god What What โอ้เวรละ ตัวบ้าแล้วเนี่ย ที่นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น หิวเหรอ แหมสภาพโอเค สกปรกแล้วก็ดูหิวโซใหญ่เลยนะ ถอยไป ฉันฟาดแกได้ถ้าแกกัดฉันอะ ไม่ชอบการโดนตีเหรอ <laughs> เจ๋งเป็นบ้าเลยไอ้ตัวหน้าสกปรก แล้วกูต้องทำไงต่อ พี่ปิดอ่ะฮะ อ้าว โย เออ อ้าว เดี๋ยวจะทำไงต่อ ต้องทำอะไรกับหมา อ้าวทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน เออ แค่นี้ ถอยไปซะอีหน้าโง่ อยากจะเอาอีกรอบเหรอ มาเลย เอื้อแตกหมด บ้าเอ้ย ไอหมาพวกนี้มันทำให้ฉันเสียเวลาชะมัด แถมมันกัดแรงเป็นบ้าเลย แล้วใครมันจะใช้หมาวะ ยังไงก็เถอะ ไอคนที่อยู่ในชั้นนี้คงจะน็อตหลุดไปแล้วละมั้ง ชั้นนี้มันมีอะไรเกี่ยวกับเรเต็มไปหมดเหรอ แล้วมันจะบอกอะไรฉันเกี่ยวกับเรได้อยู่ปะ บุรุบะหรือฟ้าดีมั้ยเนี่ย มีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วย ไอ้นี่มันขวางละ เหรอ นี่มันมีแต่ขยะนะเว้ย ของเล่น อ้าวไม่ได้อันนี้ขนาด อันนี้ก็ล็อกอยู่เหรอแล้วจะเปิดยังไงดี บ้าเอ้ยไม่รู้เลย ไม่ว่าจะพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับยานั่นมากแค่ไหนมันก็ไม่รู้อะไรเลย กล่องนี้ไม่ยอมเปิดและห้องนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลเลยสักอย่างหนึ่ง ที่นี่มันเล็กกว่าห้องฉันอีกนะเนี่ย มันคงไม่เป็นไรหรอกนะถ้าจะทำความสะอาดสักหน่อยนะ บ้าเอ้ยไม่มีทางเลือกนอกจากไปดูที่อื่น ฉันต้องกลับไปที่ห้องนั้นแล้วก็ทำอะไรเกี่ยวกับไอ้คนบ้าลูกตาก่อนที่เรย์จะตื่น ฉันเก็บอะไรอีกแล้ว กับดักอีกแล้ว อุ๊ยจะ กูถามจริงนี่มันบ้านแบบไหนวะเนี่ย ไอคนที่คุมฉันอยู่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ ขึ้น Zack เดี๋ยวบ้าเอ้ย ถ้าขยับผิดแค่ก้าวเดียว ไม้นี่ทำให้ฉันตายแน่ ถ้าฉันตก นั้นก็อาจจะตายก็ได้ บ้าเอ้ย คงจะทำได้ดีนะถ้าเกิดระวังมากกว่านี้ Zack ใครวะ โอ้ ถึงแม้ว่า ฉันก็คิดอยู่แล้วว่าอะไรแบบนี้จะต้องเกิดขึ้น คิดอยู่แล้วเหรอ คิดว่ามีฉันไปอยู่ในท้องแกละมั้ง นี่แกมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ย จะช่วยฉันทำไม มาเร็ว มันจะสนุกตรงไหนแล้วถ้าเกิดเรื่องราวของนายต้องมาจบลงที่นี่ ผู้หญิงที่ไม่สนใจคำเตือนของฉัน แล้วก็ขู่ฉันด้วยมีด Rachel การ์เนอร์ อยู่กับแดนนี่ใช่ไหม แล้วนายก็อยู่ระหว่างภารกิจที่จะพาเธอกลับมา ใช่หรือเปล่าล่ะ แล้วไง ต้องการอะไรจากฉัน Zack หรือว่านายเรียนรู้ที่จะรู้สึกถึงอารมณ์จากเรื่องทั้งหมดนี้แล้วเหรอ ไม่มีอะไรตลกนักหนาวะ เลิกยิ้มได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะปาดหน้าแกทิ้งซะ โอ้ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ที่จะกวนนายนะ แล้วแกต้องการจะทำอะไร ฉันแค่สงสัยนะว่านายกำลังจะเจอกับอะไร ฮะ หมายความว่าไงว่าเจอกับอะไร ถ้าทำไมทุกคนถึงได้ทำตัวแปลกนี้วะ และในหมู่พวกนั้นแกก็เป็นคนที่มีเครื่องหมายคำถามใหญ่ที่สุดบนหน้าอะนี่แกหมายถึงบ้าอะไรอยู่เนี่ย ถ้างั้น Zack ดูเหมือนว่าจุดเด่นของนายจะไม่ใช่ร่างกายที่หยาบกร้านอย่างนั้นนะ ให้ฉันได้อธิบาย ตั้งแต่เมื่อวัยเด็ก ฉันได้สังเกตแล้วก็อุทิศตนให้กับพระเจ้า บ้างก็สวยงาม ในขณะที่คนอื่นๆนั้น ตาบอดและน่าเกลียด ในตอนนั้น ผู้คนใช้พระเจ้าเพื่อที่จะประณามคนที่ไม่เชื่อถือ และจากนั้นก็เกิดการโอ้อวดของตัวตนของพระเจ้า นั่นทำให้มันตระหนักใจฉันมาตลอด พระเจ้าจะคิดเช่นไรถ้าเกิดเขามองผู้คนเหล่านี้ และฉันก็ถามตัวเอง หา นายช่วยฉลาดและก็เข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามจะพูดอยู่ได้ไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่จริงจัง แต่นายก็ขาดการไตร่ตรอง นี่พอเรื่องนี้บ้างได้ไหม ฉันบอกไงว่าพูดให้มันง่ายฉันจะได้เข้าใจ ที่แกพูดมามันไม่มีอะไรเลยสมมติสักอย่างเลย ถ้างั้น ใช่พูดสั้นๆฉันก็อยากจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าเห็น ด้วยการเล่นเป็นบทบาทของพระเจ้าในที่แห่งนี้ ที่นี่มันเป็นเหมือนกับสวน ที่จะทำให้ ความคิดของฉันเข้าสู่บททดสอบ สถานที่พวกนั้นบนชั้น B7 ก็เป็นแค่ของทดลองที่ต้องจับตาดู การแทรกแซงของพระเจ้างั้นมีไว้เพื่อ ทดสอบยุติธรรมจริงๆสำหรับผู้คนที่มาที่นี่ ผู้คนที่ไม่ปฏิเสธการฆ่าฟันคือผู้เชี่ยวชาญ แดนนี่ เอ็ดดี้ แคสซี่ และนาย Zack ถึงแม้ว่าฉันจะคิดว่านายจะมีคุณสมบัติห่างจากคนอื่นๆมากก็เถอะ หา นายนั้นบริสุทธิ์และขาดความรู้มากเกินไป ฆาตกรที่ไร้วุฒิภาวะ นั่นซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ชัดเจนแล้วว่าทำไม ฉันถึงพยายามที่ พานายมาที่นี่เพื่อเป็นหนึ่งในนางฟ้าของฉัน ทูตสวรรค์แล้วกัน อย่างไรก็ตาม นายก็ได้พังกฎของที่นี่ แถมทำให้ตัวนายเองเป็นผู้เสียสละ และนายก็พยายามที่จะออกไปจากที่นี่ แล้วก็อยากจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันยังพูดอยู่ อย่าเข้าใจฉันผิด มันก็แค่กลายเป็นว่านายผู้ที่ต้องการจะออกไปจากที่แห่งนี้ พยายามที่จะพา Rachel การ์ดเนอร์ไปกับนาย ดังนั้น ฉันจึงสงสัยว่าทำไม ดังนั้นพวกเธอทั้งสองคนจึงกลายเป็น ตัวทดลองที่ถูกจับตามองจากฉัน มันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิดเดียว ซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไร ซึ่งนั่นก็โอเคสำหรับฉัน ฉันก็ไม่คิดว่านายจะเก่งเรื่องที่จะสื่อความรู้สึกด้วยคำพูดอยู่แล้ว อีกอย่าง ฉันก็ยังเฝ้ามองนายไม่เสร็จ แต่นั้นเราก็ต้องดูกันต่อว่าอะไรจะเกิดขึ้น แกบอกว่าแกมองดูทุกๆอย่างจริงเหรอไอ้บาทหลวง มันก็เป็นความตั้งใจแรกของฉัน ถึงแม้ว่ามันจะกวนนาย ฉันก็ต้องขอโทษด้วย บ้าชะมัด แล้วคำขอโทษนั้นจะทำอะไรได้กับฉันล่ะ พอมาคิดดูแล้ว แก้ไขปริศนาที่มาจากแดนนี่ก็คงเหนือความสามารถของนายเกินไป ให้ฉันช่วยนายหน่อยไหม ฮะ จริงเหรอ ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปมันก็เป็นการกระทำที่ไม่ดีนะ นายควรจะปฏิเสธตัวเอง จากนั้นก็มาที่นี่เพื่อรับคำปรึกษาของฉัน <coughs> ซึ่งโดยการแลกเปลี่ยนด้วยความช่วยเหลือของฉันยังไงก็ตาม ฉันอยากจะดูการกระทำของนายต่อไป ฉันอยากที่จะเห็น ว่านายจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง แล้วนายจะไปกลายเป็นอะไร แล้วใครที่นายจะเป็น ก็ได้ อ้อก่อนหน้านั้น Zack ตอบคำถามฉันหน่อย รู้สึกยังไงที่ Rachel การ์เนอร์เรียกนายว่าพระเจ้า บ้าเอ้ย ไม่เคยจบเลยกับพวกคนพวกนี้ น่าขนลุกเนี่ย อย่างนั้นเหรอ นี่ทำอะไรฉันหน่อยดิ อะไรเหรอ เลิกพูดอ้อมค้อมตลอดเวลาได้ละ มันโคตรน่ารำคาญเลยสำหรับฉัน พวกแกทุกคนมันก็เป็นแค่คนโง่สำหรับฉันนั่นแหละ อย่างนั้นเหรอ เอาละฮะ เหมือนว่า อุ้ย โดดไปอย่างนี้เหรอ ดึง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  อุ้ย นี่ ว่าไง อย่ามาพูดว่าไงนะฉันควรจะทำไงต่อ เพราะจริงๆฉันก็ไปรู้อีกแล้ว นี่แหละประตูล็อกเต็มไปหมดเลยแถมก็ไม่มีกุญแจด้วย ทีนี้ฉันมีอย่างเดียวก็คือไอ้จานเนี่ย แผ่นเนี่ย Zack นั่นมันแค่แผ่นธรรมดาจริงเหรอ ฮะ ฉันรู้ว่ามีอะไรเขียนอยู่บนนั้นแต่ฉันก็อ่านไม่ออก มีชื่อเขียนอยู่บนนั้น ชื่อเหรอ ชื่อบนนั้น มันก็จะแขวนไว้ตรงประตูของเจ้าของห้อง Zack ลองคิดดูว่ามีอะไรเข้าหัวนายหรือเปล่า ฉันมั่นใจแน่นอนายต้องได้รับอะไรกลับมาแน่ แปลว่าฉันก็ต้องแขวนไว้สักที่ที่หนึ่งงั้นเหรอ ใช่ นั่นน่าจะมีประโยชน์สุด รู้ไว้ด้วย ชื่อของผู้ชายและผู้หญิงที่เขียนอยู่ข้างบนนั้น นั่นก็คือคู่แห่งการสมรส พูดอย่างนี้จะรู้งั้น หมายถึงเจ้าคงจะไปรู้งั้นแหละ ครับ ก็เหมือนเราจะได้รับการช่วยเหลือจากคุณบาทหลวงนะฮะ ไม่งั้นเราคงตกช่องที่ตายห่าไปแล้ว <laughs> ผมว่า <coughs> ยอมรับนะผมรู้สึกว่า part นี้ ไปยากมาก ทีนี้สำหรับ Angels of Death Part 12 ผมว่าต้องจบไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไป จริงๆผมรู้แล้วแหละว่าต้องเอาไอ้นี่ไปทำอะไร <laughs> เนี่ยไอ้จานเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการต่อใน part 13 part หน้านะฮะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Moving to the baseline.